สวัสดีครับ กลุ่มผม Ka klangkhun จะมา present เรื่องการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล จะมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ
ผู้ประกอบการยุคดิจิทัลนิยมเลือกใช้นวัตกรรมเพื่อเข้าใจข้อมูลเชิงลึกของลูกค้า ได้แก่ พฤติกรรมการบริโภค เทรนด์สภาพตลาด สินค้าและบริการในตลาดเดียวกัน เพื่อนำไปใช้ในการปรับตัว ส่งเสริมการขาย หรือมองหาโอกาสใหม่ๆ
การเปิดรับความรู้ใหม่ๆ ผู้ประกอบการต้องเปิดใจให้กว้าง พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ด้านดิจิทัลอยู่ตลอดเวลา เพราะเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงใหม่แทบทุกวัน ต้องหมั่นเรียนรู้และก้าวตามให้ทัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านโซเชียลมีเดีย การอัปเดตเครื่องมือใหม่ๆ ที่สามารถนำมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการขายสินค้า ตลอดจนระบบการจัดการใหม่ๆ ที่ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
การเข้าใจลูกค้าด้วย Customer Centric เป็นการทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้าของแต่ละธุรกิจ แล้วนำข้อมูลที่ได้นั้นมาพัฒนาคุณภาพของสินค้า และพัฒนาธุรกิจต่อไปนั่นเอง เพราะ feedback จากลูกค้าคือตัวขับเคลื่อนที่นำไปสู่การพัฒนาสินค้าและบริการขององค์กร รวมไปถึงการทำผลกำไรของธุรกิจนั่นเอง
สร้างองค์กรที่ยั่งยืน ฟังดูเป็นเรื่องยาก แต่ปัจจุบันทุกองค์กรเริ่มหันกลับมา มองการบริหารธุรกิจเพื่อความยั่งยืนกันแล้ว โดยเบน บราวน์โฟ ในนิยามการเติบโตขององค์กรอย่างยั่งยืนไว้ในไดอะแกรมจากสามเรื่องคือ
1. มีคุณค่า คือทั้งองค์กรและลูกค้าต้องได้รับประโยชน์ร่วมกัน 2. ยั่งยืน คือไม่ใช่ธุรกิจจะโตแค่วันนี้ แต่ต้องเป็นการเติบโตแบบยั่งยืน 3. ทำซ้ำได้ คือสามารถนำกลับมาใช้ได้อีก
ใช้เทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อน เทคโนโลยีมาพร้อมกับเครื่องมือมากมายที่ให้ผู้ประกอบการเลือกหยิบไปใช้ เพื่อพัฒนาองค์กรให้เดินไปข้างหน้าได้ในยุคดิจิทัล เพื่อสร้างงานที่ดีมีประสิทธิภาพ ตอบสนองตรงความต้องการของลูกค้าได้ และเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจ
พร้อมลุกเมื่อล้ม ผู้ประกอบการต้องมีใจพร้อมสู้ และเปิดใจให้กว้าง พร้อมปรับเปลี่ยนเพื่อให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้ เมื่อธุรกิจมีอันต้องสะดุด เจอเข้ากับปัญหา ก็ควรค่อยๆหาทางแก้ อย่าเพิ่งถอดใจ ค่อยๆหากลยุทธ์ในการบริหารให้ธุรกิจอยู่รอดต่อไป พวกเรากลุ่ม Ka klangkhun ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ